สวัสดีค่ะทุกๆคน <laughs> วันนี้ป้าใส่เคปนะคะ จะออกไปทำสวนข้างนอก <laughs> หลังจากหยุดหลังจากทำงานเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็หยุดสองวันนะคะ ก็มีเรื่องอะไรที่ให้ทำมากมายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนสวีเดนนะคะ ก็มีงานทำเยอะมากเลยนะคะข้างนอกนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วฤดูร้อนนี่ก็ทำกันตลอดเวลา เพราะว่า เก็บนู่นเก็บนี่นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเกสรดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ เหลืองเต็มนอกชานเลยนะคะ เพราะว่าเกสรต่างๆ ดอกไม้ใบไม้ต้นไม้ต่างๆ มีเกสรที่แบบโอ้โหเหลืองเต็มไปหมดเลยนะคะ ส่วนคนไทยเราก็แพ้เกสรดอกไม้นะคะ เอ่อทีเนี้ยเอ่อส่วนป้านะก็มีวิธีมากมายนะ ไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่นะ มีวิธีมากมาย ถ้าใครเห็นคลิปต่างๆ แล้วก็จะดูว่าป้ามีวิธี รักษาโรค ภูมิแพ้นี่เยอะมาก ทีนี้มาดูกันว่าไอ้เรื่องต่างๆที่คนสวีเดนเขามี กิจกรรมอะไรมากมายให้ทำคนไทยก็มีมากมายเช่นกันนะคะ เออก็นึกถึงคำอีกคำหนึ่งนะคะที่เอจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็อาจจะมีเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไทยที่เข้ามาอยู่ใหม่ หรือว่าอยู่นานแล้วแต่ไม่รู้จักคำนี้นะคะ นั่นก็คือคำว่าเอ Det är full rulle นะคะ ซึ่งคนสวีเดนใช้มากแล้วก็ใช้บ่อยมากนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคนสวีเดนนะคะจะมีสำนวนนะคะที่ใช้เยอะมากยาวเลยนะคะ ตั้งแต่อทินเออเลยนะคะ ก็คนไทยก็มีเยอะเช่นกันเช่นกันนะคะ แต่ก็เนื่องจากไม่ค่อยได้อยู่ประเทศไทยนะคะ ไม่รู้ว่าเอามาใช้กันเยอะไหม อย่างเช่นช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดอะไรเงี้ย ก็คงใช้นะคะ แต่ว่าคนสวีเดนเนี่ยใช้มากเลยนะคะ นั่นก็คือเวลาที่มีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลา ทำทำจนไม่แทบจะไม่มีเวลาหยุดนั่นก็คือ det är full rulle นะคะเอ่อ jag vet inte om jag hinner med นะคะ หรือว่าเอ่อ hög stämning นะคะ นั่นก็คืออย่างสมมติว่ามีคนเขามีเพื่อนบ้านเขามี จัดงานปาร์ตี้นะคะ ใหญ่แล้วก็เปิดเพลงมีดนตรีเสียงดังมี เสียงผู้คนเฮฮาปาร์ตี้นะคะ เราก็คนก็เดินมาคุยกันว่า เอ้ยเขาเกิดอะไรขึ้นนะบ้านนั้นอ่ะอ่า det är full rulle där inne นั่นก็คือ ในบ้านของเขานะ มีทั้งร้องทั้งรำทั้งเต้นนะเออ ทั้ง นะคะ ก็รวมอยู่ในเหตุการณ์ที่มีปาร์ตี้นะคะ นั่นก็คือ det är full rulle กันนะคะ นั่นก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะคะ ที่เขามีการ ขายของดีคือผลิตอะไรแบบ เป็นที่ต้องการของประชาชน คือ มีผู้ซื้อ มีความต้องการมาก ก็เอามาใช้ได้เช่นกัน อย่างบริษัทผลิตรถนะคะ Det är full rulle หมายถึง โอ้ยต้องผลิตอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า จะได้เอ เอขายได้ทันท่วงทีนะคะ นั่นก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็อะไรอีกล่ะ อย่างที่ทำงานที่โรงพยาบาลของป้านะคะ ก็ใช้ได้เช่นกันนะ ยิ่งยิ่งตอนนี้ยิ่งช่วงโควิดนะคะ ยิ่งใช้ได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราเดินผ่านเพื่อนๆเราไป เราก็ถามเขาว่า Hur är det เป็นไรเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะตอบทันทีเลยนะ Det är full rulle นั่นก็หมายถึงโอ้โหทำตลอดเลย ไม่แทบจะไม่ได้พักผ่อนเลย คนนี้คนไข้คนนี้มาทำเสร็จไปคนไข้คนใหม่มานะคะ นั่นก็คือ full rulle ตลอดเวลาเลยนะคะ ทีนี้ จะมาฟังอีกคำหนึ่งนะคะ เพราะว่า คนสวีเดนนะ เวลาเขาทำงานนะเขาทำโอ้โหอย่างจริงจังเลยนะคะทำมากทำแบบเอาจริงเอาจัง ทีนี้เวลาเราอยู่เมืองไทย เราเห็นฝรั่งเขาไปเที่ยวที่เมืองไทยนะคะ เรานึกว่าชีวิตเขาดีดีเขาแค่หิ้วกระเป๋าแล้วก็แต่งตัวแล้วก็เดินไป ตามห้างนู้นห้างนี้เดินไปดูวัดดูวาดู ไปอาบแดด ว่ายน้ำในทะเลว่ายน้ำในสระน้ำอะไรเนี่ยไม่ เวลาเขาทำงานนะคะ เราไม่เห็นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาจะแบบโอ้โหตั้งใจทำอย่างจริงจังทำงานหนักมากฝรั่งตระกูลประเทศสวีเดน จนประเทศเพื่อนบ้านประเทศนอร์เวย์นะคะเขาแซว เพื่อนบ้านประเทศสวีเดนว่าคนสวีเดน เกิดมาเพื่อที่จะทำงาน แต่ประเทศของเขาน่ะทำงานเพื่อที่จะดำรงชีวิตต่อไป ซึ่งสองประเทศนี้นะคะเขาเขาชอบแซวกันนะคะนอร์เวย์กับสวีเดนนะคะซึ่งเป็นเขาเรียกอะไร พี่ชายน้องชายนะซึ่งแซวกันแบบบางทีก็รุนแรงนะคะบางทีก็หยอกย้ออะไรเงี้ยนะคะก็ก็เห็นด้วยนะคะแบบทำงานกันอย่างจริงจังทีนี้ประเทศสวีเดน ทีนี้มาดูกันว่าเมื่อทำงานอย่างจริงจังนะคะผลมันก็มีผลกระทบนะคะ มันก็มีผลกระทบเออ เออซึ่งประเทศสวีเดนเออจะป่วยด้วยโรคเออ เครียดนะคะเครียด เออถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเออการป่วยนะคะจะมี สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการป่วยด้วยโรคนี้ นั่นก็คือการเออ เออเขาเรียกอะไร เออ burn out นะคะภาษาอังกฤษนะคะภาษาสวีดิชก็คือ เอ่อ gå in i väggen นะคะหรือ Har gått in i väggen นั่นก็คือหมายถึงเครียดจนถึง จุดสูงสุดนะคะ ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจก็ส่งผลกระทบ ให้ไม่สามารถทำงานได้ต่อไปนะคะก็เกิดอาการเบลอ ความจำอะไรก็ เหมือนกับแบบว่าเราเหนื่อยจนเกินไปจนที่เราไม่สามารถคิดแล้วก็จำหรือทำงานได้ด้วย มีด้วยประสิทธิภาพนะคะก็ต้องหยุด งานไปนะคะเมื่อไปพบแพทย์หรือว่าไป ขอความแนะนำขอความช่วยเหลือก็คนเขาก็จะรู้ว่า บุคคลคนนั้นเป็นโรคที่แบบ Har gått in i väggen หรือ burn out นะคะหรือเครียดจนถึงจุดสิ้นสุดนะคะก็ต้องหยุดพักผ่อนนะคะนั่นก็คือ เป็นเป็นโรคที่ พบบ่อยมากในกลุ่ม ฝรั่งตระกูลสวีเดนนะคะ นั่นก็คือการทุ่มเทให้กับการทำงานมากเกินไปนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้นะคะ สถิตินะคะเมื่อปีที่แล้วนะคะปี สองพันยี่สิบนะคะ ก็มีประมาณเนื่องจากคนลาป่วยด้วยโรคนี้เยอะป้าก็เลยรู้ มีประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คนนะคะจากสถิตินะคะที่เขาลาป่วยไปนะคะ จากโรคโรคจาก อาการป่วยทั้งหมดนะคะมีโรคนี้เข้ามาถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะซึ่งเยอะมากนะคะ ก็ วันนี้นะคะก็ไม่รู้พูดอะไรเข้าไปบ้างนะคะก็มันเป็นอะไรที่ต่อเนื่องกันแล้วก็อยากจะพูดคุยแล้วทีนี้มันก็มีอะไรอยู่ข้างนอกนะคะที่อยากอยากจะเข้าออกไปทำนะคะคือมัน full rulle นะคะในชีวิตของป้านะคะก็เลย หวังว่านะคะที่คุยออกมา จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ